สวัสดีค่ะ เดือนนี้ก็กลับมาพบกับน้ำอบอีกแล้วนะคะ มาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย ในราศีต่างๆนะคะ ในเรื่องความรักจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันค่ะ มาถึงชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนกรกฎาคม คนโสดในเดือนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะก็อาจจะมีการที่เพิ่งเลิกลากันไป หรือว่าถ้าใครจะมีนะคะ ก็อยากจะให้มุ่งหน้าไปตรงไปสู่ชาวต่างชาตินะคะ ก็ดวงถ้าเดือนนี้จะได้เจอใครก็ขอให้เป็นชาวต่างชาติก็จะได้ ถูกเขาเรียกว่าอะไรถูกชะตากันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนชาวต่างชาตินะ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็รู้สึกว่ามันก็ยังแบบยังไม่ได้เหมาะแล้วก็ เราก็ยังไม่ได้ถูกใจเขาเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เหงาๆเศร้าๆบางคนก็อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแล้วก็รู้สึกว่าเดือนนี้ค่อนข้างดาวแล้วก็เหมือนแบบไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ารอบตัวมันแบบหม่นหมองไปหมดสำหรับคนเพิ่งโสดเนาะแล้วก็บางทีก็แบบไม่รู้ทิศทางว่าจะเอาทางไหนดีจะไปยังไงดีจะไปง้อเขาดีหรือว่าจะอยู่คนเดียวดีหรือว่าจะรออะไรดีนะคะรู้สึกว่าเดือนนี้คนโสดค่อนข้างแบบสับสนในตัวเองน่าดูเลย ต่อไปของคนที่ มีคนคุยนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดือนนี้ถามว่าชัดเจนไหมมันก็ดีขึ้นไปอีกหนึ่ง step มีหนึ่งถ้วยหลายหลายๆคนที่ฟังมานานมากๆแล้วก็ หนึ่งถ้วยก็เป็นอะไรที่ดีนะคะแต่ว่าทั้งนี้มันก็ติดอยู่กับ9ถ้วยซึ่งมันก็ เสี่ยงกับการที่เขาจะมีคนคุยหลายคนหรือว่าแอบคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดือนนี้ก็อยากจะให้ระวังในเรื่องของการหึงหวงอาจจะเป็นตัวเราเนี่ยแหละที่ไปห่วงเขาอะไรอย่างนี้แล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ เราก็แบบว่าไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างด้อยกว่าคนที่คุยเพราะฉะนั้นแบบเราก็ไม่ค่อยกล้าแบบมีปากมีเสียงอะไรมากสักเท่าไหร่นะคะเดือนนี้ก็ค่อนข้างจะหนักหนาพอสมควรนะคะในเรื่องของแบบการความอึดอัดพูดอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยได้แต่ไปบ่นกับเพื่อนนะคะ สุดท้ายจะเป็นของคนมีคู่มีแฟนนะคะ คนมีคู่คนมีแฟนเดือนนี้มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์สูงมากเลยนะคะสำหรับใครที่อยากมีบุตรหรือว่าใครที่ อยากมีน้องบางคนก็แบบว่ามีน้องคนนึงแล้วแล้วก็อยากมีน้องเพิ่มอีกนะคะเดือนนี้ก็ ขยันทำการบ้านนะคะแล้วก็อย่าหักโหมกับงานติดแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีแพลนที่จะมีบุตรนะคะก็ความสัมพันธ์ค่อนข้างไปได้ด้วยดีนะคะเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้าง อ่อนน้อมลงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบดูแลเอาใจใส่มากขึ้นแล้วก็เป็นคนแบบว่าขี้เล่น อัธยาศัยดีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเดือนนี้เขาจะแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเหมือนเดือนนี้คุณก็ได้เห็นในมุมเด็กของเขาอะไรเงี้ยซึ่งคุณก็แบบ happy happy ดีนะคะในเดือนนี้